ม้า อรนภาเปิดใจครั้งแรกในวันที่ต้องช่วยแม่ขายห่อหมก ขนลุกเจอดีถ้ำนาคาโคม่าหนักต้องรีบไปขอขมาด่วน ม้าเผยว่าเกือบ3 เดือนตั้งแต่หยุดงานไป มีคนพาไปเที่ยวเยอะมาก เพื่อนแต่ละกลุ่มทั้งทำบุญเที่ยวไม่ได้หยุดไม่ได้เหงา เกือบเดือนก็มีความสุขดีไม่คิดอะไรเลย ก็รู้สึกเหมือนโควิด แต่ยังไปไหนไม่ได้รู้สึกขาดหาย เริ่มทำงานตั้งแต่เรียนรำนาฏศิลป์ทำงานมาตลอด 40 ปี รู้สึกหายไปใจไม่หาย แต่เสียใจถือเป็นวิกฤตครั้งที่2ผลกระทบจากคอมเมนต์จนไม่ได้ทำงาน ม้ายอมรับว่านิ่งๆอยู่กับบ้าน ไปปฏิบัติธรรมไปเที่ยวเหมือนคนเกษียณอายุ ทั้งที่ไม่เคยเกษียณ ถามว่ากระแสแรง ม้าอยากพูดอะไรกับเด็กๆที่เคยคอมเมนต์ถึงไหม ม้าได้แต่สั่นหน้า ถามว่าเสียใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น ม้ากล่าวว่าไม่ตอบได้ไหม ไม่อยากกลับไปพูดอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างผ่านมาแล้ว เราต้องดำเนินชีวิตต่อไป ถูกเอาเรื่องเพศมาคอมเมนต์ต่างๆนานาเรียกลุงพรชัย รับมือยังไง ม้ายอมรับว่าเยอะมาก ไม่ใส่ใจ ถามว่าแม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นไหม ม้าบอกว่าจะเหลือหรอ เพราะวันที่ประกาศบอกว่าเราหยุดทำงานการอ่านข่าวรายการหนึ่ง ก็นั่งดูโทรทัศน์กับแม่ด้วยกัน เรานิ่งเหมือนไม่มีอะไร ต้องขอบคุณการที่เราปฏิบัติธรรม ทุกอย่างมีเกิดตั้งอยู่ดับไป ไม่จีรังยั่งยืน ส่วนแม่นอย แต่เขาไม่แสดงออก เรื่องถ้ำนาคาบอกไปไหว้หินทำไม ม้าเผยว่าไม่ใช่ไม่มีความเชื่อ แต่ชอบมีเหตุมีผล ไม่งมงาย ถามว่าหินแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นเรื่องของธรรมชาติ หลังจากนั้นเกิดวิกฤตที่ไม่คาดถึง เพื่อนชวนไปเที่ยวหัวหิน เพื่อนมาถามว่าไปทำอะไรมาบ้างไหม ไปดูถูก ไม่เชื่อไปพูดหรือไม่เคารพอะไรบางอย่างหรือเปล่า เราก็นั่งนึกว่าหรือเรื่องที่คุยกับมดดำว่าไปไหว้หินทำไมที่ถ้ำนาคา จนขนลุกขึ้นทันที เพื่อนบอกฝันเมื่อคืนเป็นแบบนี้ เขาก็ให้ไปขอขมากลางแจ้ง ทำพิธีสวดให้เลย เชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่แค่มีจิตเป็นลบไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่สื่อถึงหมด ถ้ามีโอกาสไปขอขมาได้ ก็ไปจน ไปคอมเมนต์นัดกับอาจารย์เป็นหนึ่ง จะไปถ้ำนาคา โดยก่อนจะได้คุยนัดกัน แขนปวดแบบไม่มีเหตุผลไม่เคยเป็น พอคุยกับอาจารย์เป็นหนึ่ง นัดวันไป หายปวดไปเลยวันเดียว คิดว่าอาจมีจิตอยากไปเลยหายปวด พอกำลังจะไปเขาประกาศถ้ำนาคาปิด ขอบคุณมดดำหาทางให้ไปจนได้ พอไปถึงมีเรื่องราวอุปสรรคมากมาย กว่าจะขึ้นถึงบนนั้นได้ ไปถึงจุดสำคัญที่สื่อถึงพญานาคมาร้องไห้หนัก จนชาวบ้านบึงกาฬบอกว่าเห็นแล้วสงสาร ไม่โกรธม้าแล้ว ไม่เคยเห็นร้องไห้ขนาดนี้ ม้าเผยว่าผู้ใหญ่บ้านและผู้หญิงที่พาไป นั่งอยู่ข้างๆ เราก็ไหว้ขอขมาตามที่เขาเขียนมาให้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ปลื้มปิติบอกไม่ถูก อยู่ๆน้ำตาไหลออกมา สะอึกสะอื้นเยอะมาก ฉันเป็นอะไร แต่รู้ตัวตลอด อยู่ได้นานมาก ไม่รู้เป็นอะไร วันนี้ไม่ไหว้แล้ว สุดๆมากๆ มดดำ เผยว่าตอนแรกให้พี่ม้าไปขอขมาที่ศาลปู่ อือลือ น่าจะพอ แต่พระอาจารย์ที่ดูแลถ้ำนาคา บอกกรณีของม้าโคม่าแล้ว ต้องขึ้นไปขอขมาข้างบน มดดำ ถามว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจากเจ้าตัวส่วนหนึ่ง และอาถรรพ์ถ้ำนาคาด้วย ม้ายอมรับว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องใช้คำว่ามหัศจรรย์ได้ทุกเรื่องราว กลับมาแล้วสบายใจขึ้น